มึงหลอกกูไอ้คุณ
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย
ผิดจากที่ผมพูดซะที่ไหน
ท่านนายตุกติก ผมจะแจ้งตำรวจทันทีว่าใครเป็นคนจ้างผม แกหักหลังฉันไอ้เจดไอ้เลว
พี่ฟังผมก่อนพี่ ฟังผมก่อนนี่พี่ เฮ้ย
แกรู้ได้ยังไงว่าฉันอยู่นี่
ผมตั้งใจปล่อยพี่มา จับพี่เอาไว้เนี่ยเป็นภาระผมเปล่าๆเลย
แกก็ฆ่าฉันเลยสิ
ผมทำให้พี่เดือดร้อน ผมไม่อยากเห็นพี่ตาย ถ้าพี่กลับไปหานายกรีธา มันฆ่าปิดปากพี่แน่
ระหว่างแกกับเขา ฉันเชื่อเขา
งั้นมาพิสูจน์กันไหมล่ะ ถ้าพี่แพ้ พี่ต้องทำตามที่ผมบอก ทีนี้เห็นหรือยัง ว่าพี่เชื่อใครได้มากกว่ากัน
แกต้องการให้ฉันมอบตัว และชี้ตัวไอ้กรีธา ว่าคือมือจ้างวานฆ่าคุณโสภิตางั้นสิ อย่าฝันไปหน่อยเลย กูไม่มีวันยอมติดคุก
ถ้าพี่มอบตัว ผมก็ติดหางเลขไปด้วยสิ มันยังไม่ใช่ตอนนี้ ขอเวลาให้ผมสืบรู้ความจริงบางอย่างก่อน แล้วผมจะเดินไปหาตำรวจ รับผิดทุกอย่างแทนพี่เอง คนของเฮียทัวร์ จะไปส่งพี่ออกไปทางเส้นทางธรรมชาติ พี่ออกไปได้แล้ว ก็อย่ากลับมาทำอาชีพเดิมอีก ผมคงตอบแทนพี่ ที่พี่ช่วยผมได้แค่นี้แหละ
แกเคยหลอกฉันมาแล้ว ฉันไม่มีทางเชื่อแกอีก
คิดดูให้ดีนะพี่ ตอนนี้ตำรวจยังไม่รู้ เพราะพี่เกี่ยวข้องกับการจ้างวานฆ่า แต่ถ้าผมกลายเป็นศพ พี่ก็จะกลายเป็นฆาตกรทันที
กูไม่สน กูได้ล้างแค้นมึงก็พอ
นายจะเอาเงินจากฉันไปเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรือจะเอาลูกกระสุนไปแทน เลือกเอา นายจะฆ่าลูกน้องฉันคนนี้ ฉันก็ไม่แคร์หรอกนะ แต่นายจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้แบบนี้ เพื่อแลกกับคนที่มันไร้ค่าที่เคยติดคุกมาก่อน มันคุ้มเหรอ เงินที่ฉันจะให้นาย มันไม่ใช่น้อยๆนะ พอที่จะให้นายไปตั้งต้นชีวิตใหม่ เป็นเศรษฐีย่อมๆทางนู้นได้สบาย
จากศัตรูสู่หัวใจ จากคนไม่